การเมืองช่วงนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงมากจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะวันนี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า บรรยากาศนี่คือ โอ้โห เหมือนนั่งดูหม้อไฟที่น้ำเดือดปุดๆเลยค่ะ ภาพข่าวที่เราเห็นกันตั้งแต่เช้า ไม่ว่าจะจากที่เขตบางกะปิ ที่เขาว่าคนลงทะเบียนเยอะที่สุดในกรุงเทพ หรือที่อื่นๆทั่วประเทศมันบอกชัดเลยว่าคนตื่นตัวกันมากจริง ๆ
ใช่ครับ ความคึกคักวันนี้มันสะท้อนเลยว่าการแข่งขันสูงมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่ประชาชนที่ตื่นตัวนะครับ ฝั่งกกตเองก็เข้มงวดสุดๆเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
ครับ ทั้งห้ามหาเสียง ห้ามขายเหล้า ห้ามปล่อยโพลชี้นำ คือคุมเข้มทุกอย่างเลย บรรยากาศมันเลยยิ่งทำให้รู้สึกว่า นี่คือช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายจริง
แล้วเหมือนจะมีข่าวเรื่องศาลฎีกาด้วยใช่ไหมคะ
ๆ อืม ใช่ครับ มีข่าวเล็กๆ แต่ก็กวนใจพรรคการเมืองเหมือนกัน คือเมื่อวานศาลฎีกาเพิ่งสั่งถอนชื่อผู้สมัครสสไปอีก เจ็ด คน ก็ยิ่งเพิ่มความวุ่นวายในสนามก็ไปอีกนิดหน่อย
เอาละค่ะ งั้นข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้นะคะ ก็มาจากข่าวหลาย ๆ ชิ้นเลยที่วิเคราะห์กันในช่วงโค้งสุดท้ายนี่แหละค่ะ ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งจริง แปด กุมภาภารกิจของเราก็คือลองมาส่องดูเบื้องหลังเกมของแต่ละพรรคว่าพวกเขากำลังเดินหมากกันยังไง โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยที่ดูเหมือนจะโยนไพ่ใบใหญ่ลงมากลางวงแล้วคำถามก็คือไพ่ใบนั้นคืออะไร แล้วมันจะเปลี่ยนหน้าตาของรัฐบาลชุดต่อไปได้ขนาดไหน
ครับ เริ่มกันที่ประเด็นร้อนที่สุดเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ ประเด็นสโลแกน ไม่เลือกเราเขามาแน่
ใช่เลยครับ
เป็นคำพูดของคุณสุภมาศอิศรภักดีที่ออกมาประกาศกราว แล้วก็ย้ำว่าขอให้คนที่อยู่ฝั่งเราอย่าปล่อยให้คะแนนเสียงแตก ฟังดูมันตรงไปตรงมามากนะคะ เหมือนเป็นการลากเส้นแบ่งฝั่งให้ชัดๆ ไปเลยว่า สนามนี้มีแค่มุมน้ำเงินกับอีกมุมหนึ่ง
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับสโลแกนนี้ ไม่ใช่แค่ความหมายของมันนะครับ แต่คือวิธีการที่เขาใช้ คือนี่เป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่าการเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์ หรือ strategic voting
อืม strategic voting
ครับที่ปกติแล้วเนี่ยพรรคการเมืองจะส่งสัญญาณกันแบบลับ ๆ หรือพูดกันในวงใน แต่นี่คือการประกาศออกมาดัง ๆ ผ่านสื่อเลย
ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า การประกาศดัง ๆ แบบนี้มันต่างจากเดิมยังไง มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
คือในอดีตเนี่ยการบอกให้คนเลือกพรรคตัวเองเพื่อป้องกันอีกฝ่ายชนะ มันมักจะเกิดขึ้นในห้องประชุมลับ หรือเป็นการสื่อสารกันภายในกลุ่ม แต่การที่ภูมิใจไทยเอามาทำเป็นสโลแกนหลักในช่วงโค้งสุดท้าย มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับ
เดิมพันครั้งใหญ่
ครับ เขากำลังเดิมพันว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งฝั่งอนุรักษ์นิยม หรือฝั่งที่ไม่เอาพรรคประชาชนหรือพรรคส้มเนี่ย มีความเข้าใจเกมการเมืองมากพอที่จะไม่เลือกพรรคที่ตัวเองรักที่สุด แต่จะเลือกพรรคที่มีโอกาสชนะอีกฝ่ายได้มากที่สุดแทน
โอ้โห
นี่คือการเปลี่ยนเกมจากการหาเสียงด้วยอารมณ์ความรู้สึก มาเป็นการหาเสียงด้วยเหตุผลเชิงกลยุทธ์ล้วนๆ ซึ่งถือเป็นเรื่องใหม่มากในบริบทการเมืองไทยนะครับ
รู้สึกต่อต้านก็ได้
เสี่ยงแน่นอนครับ แต่เขาก็คงประเมินแล้วว่าคุ้ม ที่น่าสนใจคือคำพูดของคุณสุภมาศที่ขยายความเรื่องนี้มันชัดเจนมาก
ค่ะ
ท่านพูดประมาณว่า ถ้าท่านไม่ชอบเรามาก แต่ก็ไม่ชอบอีกฝั่งหนึ่งอีกมุมหนึ่งมากกว่า ก็ขอให้ท่านมาช่วยเลือกเรา
อืม
แล้วก็ใช้วลีเด็ดอย่าง เดี๋ยวตาอยู่เอาไปกิน คือมันเป็นการสื่อสารที่แบบว่า บีบคั้นให้ตัดสินใจเลย
ใช่เลยค่ะ
ว่าถ้าลังเลแม้แต่นิดเดียว ถ้าเสียงฝั่งนี้แตกเมื่อไหร่ อีกฝ่ายจะชนะทันที นี่คือการโยนคำถามใส่หน้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนในฝั่งนี้เลยว่า จะยอมให้เป็นแบบนั้นเหรอ
พอพูดถึงภูมิใจไทย ภาพของคุณอนุทิน ชาญวีรกูลก็ลอยขึ้นมาเลยค่ะ ท่าทีของท่านช่วงนี้ดูมั่นใจมาก ส่วนกระแสโพลหลายสำนักที่บอกว่าคะแนนนิยมของพรรคส้มมาแรงมาก
ครับ เห็นด้วยเลย
โพลของผม ผมนำตลอด มันเป็นการแสดงความมั่นใจที่ดูเหมือนจะบอกว่าเขามีข้อมูลบางอย่างที่คนอื่นไม่มี
ใช่ครับ ความมั่นใจของคุณอนุทินมันสอดคล้องกับกลยุทธ์ที่เขาใช้อยู่ พอถูกถามว่ามีแผนจะเจาะพื้นที่หัวเมืองใหญ่ที่เป็นฐานเสียงพรรคส้มยังไง เขาก็ตอบเรียบๆว่าใช้กลยุทธ์แบบออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ครับ คือเดินพบปะประชาชนไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้ามองเผินๆอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ถ้ามองในเชิงจิตวิทยาการเมือง มันคือการแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ตื่นตระหนก ไม่ได้กำลังจะทุ่มสรรพกำลังไปสู้ในที่ที่ตัวเองเสียเปรียบ แต่กำลังเล่นเกมในแบบของตัวเอง ซึ่งมันส่งผลต่อกำลังใจของทีมงานและสสในพื้นที่อย่างมากเลยครับ
แล้วภาพที่สวนลุมพินีในเวทีปราศรัยใหญ่เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมก็ยิ่งตอกย้ำความมั่นใจนี้เข้าไปอีก ที่น่าสนใจมาก ๆ คือการเปิดตัว Dream Team เศรษฐกิจ
อืม อันนั้นเป็นไฮไลท์เลย
ใช่ค่ะ ที่มีคนนอกอย่างคุณเอกนิติ นิติทัณฑประภาสอดีตปลัดคลัง หรือคุณศุภจีสุธรรมพันธ์จากดุสิตธานีมาร่วมด้วย มันเหมือนการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะ
ถูกต้องครับ นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย การดึงบุคคลระดับนี้เข้ามา มันคือความพยายามที่จะสลัดภาพพรรคบ้านใหญ่
อ๋อ
หรือพรรคที่เก่งแต่เรื่องการเมืองท้องถิ่นทิ้งไป และสร้างภาพลักษณ์ใหม่ว่าเป็นพรรคที่พร้อมจะบริหารประเทศในภาพรวม โดยเฉพาะกระทรวงเกรด เอ อย่างกระทรวงการคลัง หรือคมนาคม
เป็นการยกระดับภาพลักษณ์พรรค
ใช่ครับ มันคือการประกาศว่าเราไม่ใช่แค่พรรคต่างจังหวัดอีกต่อไปแล้ว แต่เราคือพรรคระดับชาติที่พร้อมเป็นแกนนำรัฐบาล
แล้วคุณอนุทินก็ออกมาปกป้องทีมนี้แบบสุดตัวเลยนะคะ พอเริ่มมีคนจะขุดคุ้ยประวัติทีมเศรษฐกิจ ท่านก็ออกมาพูดเลยว่า มือสะอาดทุกคน
ครับผม
แล้วก็พูดต่อทำนองว่า คนที่คิดจะโจมตีคนเหล่านี้ แสดงว่าตัวเองสิ้นท่าหมดรูปแล้ว อันนี้คือส่งสารไปถึงคู่แข่งตรงๆเลย
ชัดเจนมากครับ แล้วมันก็ไปเชื่อมโยงกับการปะทะคารมที่ดุเดือดกับฝั่งเพื่อไทย โดยเฉพาะกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ค่ะ
พอฝั่งนั้นหยิบเรื่องที่ดินเขากระโดงขึ้นมาโจมตี ซึ่งเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับที่ดินของรัฐ ที่คุณอนุทินถูกกล่าวหาว่าครอบครองโดยมิชอบ คุณอนุทินก็ปัดว่าเป็นวาทกรรมเก่าๆ แล้วก็สวนกลับด้วยประเด็นชวนคนเผาบ้านเผาเมือง
อือหือ แรงมาแรงกลับ
ครับ ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองในอดีต การตอบโต้ไปมาแบบนี้มันไม่ใช่แค่การทะเลาะกันรายวัน แต่มันคือการวางยุทธศาสตร์ของแต่ละฝ่าย คุณอนุทินพยายามตอกย้ำภาพความขัดแย้งเก่า เพื่อดึงคะแนนจากคนที่ไม่เอาฝั่งเพื่อไทย ขณะเดียวกันก็พยายามทำให้ประเด็นเขากระโดงเป็นเรื่องที่น่าเบื่อและไม่มีน้ำหนัก
ทั้งหมดที่ว่ามานี้ ทั้งสโลแกนแบ่งขั้วทั้งความมั่นใจของผู้นำทำการเสริมทีมเศรษฐกิจ มันเหมือนกับว่าเกมของภูมิใจไทยมันมองไปไกลกว่าแค่การชนะเลือกตั้งแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ
เหมือนเขากำลังวางหมากสำหรับเกมจัดตั้งรัฐบาลอยู่ ซึ่งก็เริ่มมีข่าววิเคราะห์จากสื่อหลายเจ้าออกมาในทิศทางเดียวกัน ว่าเราอาจจะได้เห็นสมการรัฐบาลที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เกมหลังปิดหีบเลือกตั้ง มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ก่อนที่คนจะไปหย่อนบัตรเสียอีก
โห
สมการที่ถูกพูดถึงมากที่สุดตอนนี้ก็คือ ภูมิใจไทย เพื่อไทย กล้าธรรม ซึ่งเป้าหมายหลักที่ถูกวิเคราะห์ตรงกันก็คือ การสกัดกั้นพรรคประชาชนไม่ให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
แม้ว่าจะได้สสมาเป็นอันดับหนึ่ง
ถูกต้องครับ แม้ว่าจะได้สสมาเป็นอันดับหนึ่งก็ตาม
ตัวเลขที่เขาคาดการณ์กันมันเป็นยังไงคะ ถึงทำให้สมการนี้มันดูเป็นไปได้ขึ้นมา
ตามข่าววิเคราะห์นะครับ ภูมิใจไทยตั้งเป้าไว้สูงมาก คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
สูงมากเลยนะคะ
ครับ ส่วนเพื่อไทยก็คาดว่าน่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่นั่ง บวกกับพรรคกล้าธรรมอีกสัก สามสิบ ถึง สี่สิบ ที่นั่ง แค่ สามพรรคนี้รวมกันก็จะมีเสียงเกิน สองร้อยห้าสิบ เสียงแบบสบายๆแล้ว
เกินครึ่งแบบมีเสถียรภาพเลย
ใช่ครับ สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีพรรคประชาชนอยู่ในสมการเลย ในเกมนี้ภูมิใจไทยกำลังถูกวางตัวให้เป็นแกนนำขั้วอนุรักษ์นิยมยุคใหม่ เข้ามาแทนที่โครงสร้างอำนาจเดิม
แต่สมการนี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพรรคเพื่อไทยยอมเล่นด้วย ซึ่งมันดูเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงมากๆสำหรับเพื่อไทยเลยนะคะ เพราะฐานเสียงของตัวเองจำนวนมากก็ไม่เอาขั้วอำนาจเดิม
ถูกต้องครับ
แล้วสถานการณ์ของเพื่อไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เขาเดินเกมของตัวเองยังไง
นี่คือจุดที่ซับซ้อนที่สุดของเกมนี้เลยครับ พรรคเพื่อไทยตอนนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ เอ่อ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
อืม
ด้านหนึ่ง เขามีฐานเสียงเดิมที่ยังแข็งแกร่ง และก็ได้ภาพลักษณ์ใหม่ๆ จากคนรุ่นใหม่ อย่างดรเชน ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ที่เข้ามาเติมความสดใหม่ได้พอสมควร
ค่ะ
แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็มีบาดแผลเก่าที่ยังไม่หายดี โดยเฉพาะเรื่องคลิป Uncle
อ๋อ เรื่องนั้น
ครับ ที่เป็นคลิปเสียงที่เคยหลุดออกมาในอดีต ซึ่งบ่งชี้ถึงความพยายามเจรจาตั้งรัฐบาลพิเศษกับขั้วอำนาจเดิม เรื่องนี้มันยังสร้างความคลางแคลงใจให้กับผู้สนับสนุนว่า สุดท้ายแล้วเพื่อไทยจะเลือกจุดยืนไหนกันแน่
หมายความว่ายุทธศาสตร์ของเพื่อไทยในตอนนี้คือ การพยายามเดินไต่เส้นลวดเหรอคะ คือไม่พูดให้ชัดเจนว่าจะจับมือกับใคร เพื่อเปิดทางเลือกไว้ให้มากที่สุดหลังเลือกตั้ง
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ คือพยายามรักษาความคลุมเครือเอาไว้ให้นานที่สุด เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจต่อรองสูงสุดหลังเลือกตั้ง
อืม
แต่ความคลุมเครือนี้ก็เป็นดาบสองคม
เพราะอะไรคะ
เพราะมันทำให้คู่แข่งอย่างพรรคประชาชน สามารถโจมตีได้ว่าเพื่อไทยไม่มีอุดมการณ์ที่ชัดเจน และพร้อมจะจับมือกับใครก็ได้เพื่ออำนาจ ขณะที่ฝั่งภูมิใจไทยก็ใช้ความไม่ชัดเจนนี้ เป็นประโยชน์ในการดึงคะแนนจากฝั่งอนุรักษ์นิยมที่ไม่ไว้ใจเพื่อไทยเหมือนกัน
ต่างฝ่ายต่างก็ใช้ประโยชน์จากความไม่ชัดเจนนี้
ใช่ครับ ดังนั้นโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยในสัปดาห์สุดท้ายคือ จะทำยังไงให้ผู้สนับสนุนเชื่อมั่นว่าพรรคจะไม่หักหลังพวกเขาอีกครั้ง
เข้าใจแล้วค่ะ คือในขณะที่ภูมิใจไทยลากเส้นแบ่งชัดเจน เพื่อไทยกลับพยายามเบลอเส้นแบ่งนั้นไว้ ทีนี้เราลองมาดูอีกฝั่งหนึ่งของสมการบ้าง พรรคที่เป็นเป้าหมายของการสกัดกั้นอย่างพรรคประชาชน เขารับมือกับเกมนี้ยังไงคะ ในเมื่อดูเหมือนว่ากำลังจะมีพันธมิตรใหญ่ก่อตัวขึ้นเพื่อปิดล้อมพวกเขา
พรรคประชาชนยังคงเดินเกมในแนวทางที่พวกเขาถนัดและเชื่อมั่นที่สุดครับ
ก็คือ
นั่นคือการเมืองเชิงอุดมการณ์ชูธงเรื่องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประเทศให้ถึงรากถึงโคน กลยุทธ์ของเขาคือการสื่อสารโดยตรงกับประชาชนว่า ถ้าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ต้องเลือกพวกเขาให้ถล่มทลายเท่านั้น
แลนด์สไลด์
ครับ ให้ชนะขาดจนไม่มีใครสามารถสกัดกั้นได้
เป็นยุทธศาสตร์แบบเดิมพันสูงมาก คือไม่เล่นเกมต่อรอง แต่จะใช้พลังของประชาชนฝ่าไปเลย แต่จุดยืนที่ประกาศชัดเจนว่าจะไม่จับมือกับบางพรรค มันไม่กลายเป็นจุดอ่อนในเกมจัดตั้งรัฐบาลเหรอคะ
นั่นคือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาเลยครับ
อืม
การประกาศจุดยืนแบบนี้มันถูกใจฐานเสียงหลักของพรรคทำให้ภาพของพรรคดูแข็งแกร่งและมีหลักการ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงของการเมืองไทยที่ทุกเสียงมีความหมาย การปิดประตูใส่บางพรรคตั้งแต่เนิ่นๆ มันอาจจะทำให้การรวบรวมเสียงสสให้เกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง เป็นเรื่องที่ยากมาก หรือเป็นไปไม่ได้เลย
เป็นการวัดใจกันเลย
ครับ มันจึงเป็นการวัดใจกันระหว่างชัยชนะทางอุดมการณ์กับชัยชนะในเกมแห่งอำนาจ ซึ่งพรรคประชาชนดูเหมือนจะเลือกอย่างแรกอย่างชัดเจน คำถามคือ พลังของประชาชนจะสามารถผลักดันให้ชัยชนะทางอุดมการณ์ของพวกเขา กลายเป็นชัยชนะที่แท้จริงได้หรือไม่
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การแข่งกันหาเสียง ปราศัยหรือเสนอนโยบายอีกต่อไปแล้ว
ครับ มันลึกกว่านั้นมาก
แต่มันคือเกมชิงอำนาจที่ซับซ้อนมากๆ และทุกพรรคกำลังเดินหมากของตัวเองอย่างเต็มที่ ก่อนที่ประชาชนจะได้กาบัตรเลือกตั้งด้วยซ้ำสโลแกนไม่เลือกเราเขามาแน่
ถูกต้องเลยครับ
ของภูมิใจไทยที่เราคุยกันตอนแรก มันเลยไม่ใช่แค่วาทกรรม หาเสียงธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นเหมือนการลั่นกลองรบ เป็นสัญญาณเปิดเกมสุดท้ายในสมการอำนาจครั้งนี้ ที่มีเป้าหมายใหญ่กว่าแค่การได้จำนวนสสในสภา
ใช่เลยครับ และมันก็นำเราไปสู่ประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ สื่อหลายสำนักวิเคราะห์ตรงกันว่า การเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์นี้ มันเป็นบททดสอบสำคัญเลย ว่าท้ายที่สุดแล้ว เสียงของประชาชนในคูหาเลือกตั้ง จะดังพอที่จะบังคับให้ภูมิทัศน์การเมืองไทยต้องปรับตัวตาม หรือจะถูกกลืนหายไปในเกมการต่อรองอำนาจหลังปิดหีบเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประวัติศาสตร์
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากสำหรับทุกคนนะครับว่า ชัยชนะในคูหาเลือกตั้ง กับชัยชนะในเกมจัดตั้งรัฐบาล มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเดียวกัน และในสถานการณ์แบบนี้ ชัยชนะที่แท้จริงของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้ ควรจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่